อุ้ม ลักขณาโพสต์ว่อนหยุดทำแบบนี้อาจจะหัวจะแตก สวยแซ่บโพสต์แบบสดๆเลยจ้าสำหรับอุ้ม ลักขณาเราจะเห็นว่าเธอนั้นสตรองมากๆค่ะกลับมาแซ่บดูแลตัวเองอย่างดีและจนหุ่นหลายคนก็อยากจะตามจีบแต่ก็มากกว่าที่ทักจีบ แต่ภาพนี้มากที่ทักจีบก็เป็นส่งมาภาพมาเป็นให้ เอ็ม จี ยู ซึ่งกระทั่งล่าสุดนะสาวอุ้มก็ได้แชร์สตอรี่อินสตาแกรมและเป็นคำขอร้องถึงหนุ่มๆที่ส่งมาแรปมาให้ให้ได้บอกว่าในการเรียนนั่นเองแฟนๆคลับอย่างคุณอุ้มนั้นลักขณานั้นก็บรรดาลูกๆเพจก็ได้ทำเอาตั้งนี้ตอนนี้ก็บรรดาลูกเพจก็ผู้ชายที่ส่งมาให้ทางเพจนั้น เฟซบุ๊ก หรือว่าอาจจะเป็นข้อความอุ้มกระอุ้มลักขณาที่ไม่ได้ลบรูปหรือเปล่าไว้ที่เพจมาให้ดูว่าเอ๊ะหวั่นไหวหรือปอลอตามบล็อกเลยค่ะไม่ไหวแล้วจ้าหลังจากใจจะทีมงานแอดมินก็จะอุ้มลักขณานะจ้า โอ้ยสาวอุ้มลักขณาก็ได้ระบุข้อความเพิ่มเติมว่าพักผ่อนก่อนนนนนพักก่อนนนว่อนแตกกระจายเลยค่ะ